สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีเบอร์สุขสุขคนเนาะขี่มาเบิ่งมาชมเออเทสขาวงามมาลีลีเก็บเอาเก็บเอาให้แม่ทำหน่อยอ่ะทำหน่อยเก็บเอามุนมุนมุนข้าวผุกอไรสิใหญ่ปุกมันไหวเก็บมาแกงใส่กันกะเพ็ดเผื่กฮะอันสีทุกมีน้ำก็ได้นี่เออเออก็ได เบิ่ดแล้วสิเบิดแล้วลูกเบิดแล้วเห็ดล้มบ่เฮ็ดกระจองบ่เฮ็ดนี่กินได้บ่พี่น้องเห็ดอันนี้อ๊ากัดูขไปลงมุดูอืมเบิ่งทางืนมันอันนี้อันนี้นะเห็ดลมบ่พี่น้องกินได้บ่คอมเมนต์บอกเฮา่เด้อมันกินได้ ทำหน่อยจับเป็งลูกทหน่อยป่ะสบายดีปะลุงสบายดีปะลุงคลิปนี้สิพาพี่น้องเามามามาเบิรงน้องดีทำความสะอาดให้พ่อป้านะชาบุงลูุกผอืมงานมะลีโบแม่เฮ็ดผึ่งดอกอันนี้เฮ็ดตัวเขาจับมาเลยเนี่ยมาป้าป้าป้าอย่าไปจับจับเถีงกัอ๋ น้องหลีทำความสะอาดเท้ยงหน้าให้พ,อพอห่อไม่พ่อยี่บ่มีพี่น้องอันคมอมเมนต์บอกว่าให้น้องหลีทำความสะอาดให้พอ่อน่เออก็อขึ้นก็นไดสะ์ะยังมีคนนอนอยู่ ประสิทธิำความสะอาดเท้างหน้าให้พ่อลงดีดเนาะตามที่พี่น้องเห็นมันหกแหง้งอย่างไรพี่น้องมีกอกน้ำมีกอกน้ำไว้อาบไปใส่เท้ามาเราอาบน้ำไม่ใส่แล้ใส่น้ำยังอย่างไรน้ำกอกอย่างนี้แหละเบิ้งสิรองสุขเปิง โอ้ลงแห้งแค่นด้นะหนักอะไรฮะมีคนนอนวะผู้ชายอืยมนอนนอ,อนใน,น,นห้องน่อยนะอ้ามีบกข้อเสยนนีนน่นี่นขอ,อมาตกมาในนี้นะยังไม่เฉลี่ยวะ มาชอรี่อิเกาะปลไมานออ่เนี่ยังมีอยู่ทองคำหน่วยไปจะพากันขึ้นทำความสะอาดพอมีคนนอนนอนลอู้อูหอ กเ็เลยไม่ได้ทำเตียงหน้าพอลองหนี้ดี๋นนนนยพยยยายก็ขึ้นไปนอนตั้งขึ้นมากลับขึ้นมาเทียงพี่น้องเลยมีคนอยู่ก็เลยทำความสะอาดบ่ได้คนไปนอน แต่กับพวหัวไผ่นี่ดอกกระเจียวฮะแล้วก็ดอกเล็ดแต่เพื่อนกระทมว่าแฟนน้องเพื่อนแฟนพอน้องหลีลไปใส่เดือมีอะ,ะไรเราไปใส่เลือกลากันบอเลียบบอนี่เราตายไปประมาณหกเจ็ดปีแล้วเนาะเนี่เราเสียชีวิต ได้หกเจ็ดปีแล้วเออได้ออกอยู่ผูกดอกกระเจียวไว้ข้าหน้าเราก็อยู่ไส้โสดต,ตามภาษาเราแหละคือเทียงกับมันคนลวงหลยนะเทียงหน้าเราปะ Bia, yang nóni nọ tang mày cảm ơn nì tang, mày đâu có chịu nè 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 mày có tít, nè mày nè cả nè mày nè mày nè nè mày หึนะฟุกตุนกลวอไว้ปุ้งใบไม้แล้วเริ่มมันนั่นแล้วเริ่มจิบมันเกี่ยงกระปุกก็เคลื่อนไพว่วนมาติดตามใหม่ คอมเมนต์ถามก็เลยตอบไปเนาะอุ้ยเบียบคามพี่รำข้ามสูงข้ามหวานมาหน่อยเมื่อก่อนกั็นกบเลยนี่โคตรมุ้งไว้ ติดจีดอกต้นนี่นะเบื้องคือจติดอยู่ไข่อยู่โอ้โเพี้ยเขาอเลยนี่มุดแดงไผ่เขาอเลยนี่มุดแดงไผ่นี่็สำคัญนะ กำลังสิงามตอนมากะทันอพอเฮ็ดบดเออม่แต่อยากเหรนวางตะเหรนแล้วมันเฮ็ดบดเฮ็ดบด นะหาขู่เทศก่อนมันช<า>องคนเป็นขุดมาแต่ไทย้าแล้วตานนี้กำลังเตรียมเห็ดอยู่เห็ดกิน,นเตรียมซีล่างเฮ็ดขออ้าวอ๊อบพี่เน่ทาป่ะอบ้่นี่นงทะเอาเฮ็ดตัวเ้าเก็บมานได้สิ

ไม่เคนแล้วบ้าเก่าเขาจะข้นเผาเองฮิปอนี้ข้นเผาคนนึงบอฮิดพอนั่งอแล้วเป็นเผาคน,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 นไดได้สิคือแฉจุฮิปฮอผายนอ่อนเลด้มันหาก็ออกเขาหนะไม่ให้หน้านะตาหุไม่หน,นีแล้วนี่เพา่ได้แท็กนี่ไหนีแล้วนี่นี่ก็ซ้าเหมือนแล้วเฮ็ปพอผายน่นเออมาพื่ออันนี้อยู่หลงน่ะ มันยูร่างนั่นเห็ดนั่งขาเห็ดเท้าเท้ากัเห็ดพุทขาเห็ดผึ้งแม่ขาต้องปาดทำไมน้อยๆซี่กอเดกคนจะกินได้นี่ยลงไผ่คือมาหินหินอย่างเนาะเด็กกับไผ่ใช่ไหมแปลกอะไรอย่างเง้ยมบเลยว่าคือมาดอกห่อยใคาเห็ดน่างกงอกอง เค็บเทาะเอาเนี้ให้หน้าเนกระเช้าเจือ,อมูมจะมักละวเอียงตองใส่เชือกนือดีือั้วเลยใช่ท่ำงานมังคัที่ทำงาน,นะางานยังเดี๋ยวนี้นะบ่ะดังไพ่บ่โอ้ดังไผ่หนึงข่าบ่โอ้เฮังไปได้สิได้กินขนาดนัตื่นชวนปันนี่ เออนางจี้ตมาดิว่าสุดเพิ่อนะรนิดนี่เกาะนี่นะเฮ้เพิงออกน้ำกันกรบซุ่มหน่มันบอมีดอกมันเออมันติดกันตินะีมันติดกันเน่ะึแต่ก็เอ้าโรเลสเป็นงแต่กขเหืยคูดเอาบ่วงมาคูดนิดเล่นเป็บวงเอาแม่หมาวซงอ

สีฮักตัวนึ่งเลยมอะไรเหอืหมูนะสีฮักเลยวเอาลับตัเอ็ดก้ฮักจะมากินอีกบริแกงใตดนแตแบบมูาหมูไปทานเอาร้ะไปลทานเปนกนนินทานเป็นไฟบอามูเป็นาทาน้เลว้าวยังตบถึก ม่เพล็กกระพน้นะพอฉีดดังเหนียวดังป่งอยู่ล่างพูก็ดีคือกนเบ่บ่บ่กงจไปดังี่อยู่ล่งลังละเออแกงตน,กน,นอันพ่อเอ้าอาอันพ่อเนี่ยกระเพาเนี่ยไม่ไม่คอยเนี้ยนะผีหญิงเงิสีปีงมุอ้ออืมอโอ้ อีกหน่อยเขาคัวได้มในชีสเฮ็ดะนยงกินเนาะังกินยังหมูหมูยังไม่สุกยังว่สุกังเป็นดิจิมงหายากเลยนมเอย่างเดียวเฮ็ดเเฮ็ดเข้นยวย่างอยู่่างหรือ่าอะไรจังกินยังขนอยู่่ังแหละของเตายังมงแกงเฮ็ด ตอนเที่ยงันใหม่และพี่น้องเด้อขอบคุณเด้อสุขสุขคนที่มาเบิงมาสม